สวัสดี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ
อ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง
รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ
หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ โอ้มีคนล้มตรงนั้นนะช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะเธอชอบมันหรือเปล่า ใช่ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ
อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วจะทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน เออเออสวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะสตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกมาจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี้สิ มาดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ ให้ฉันไปกับมันนะเข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก
แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว
ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะโอ้นายคนนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจัง
สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว
โอ้ยปวดหัวจังเลยสวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอทุกคนเชื่อสนิทเลยแต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหากมันคือแมลงสาบน่ารักมากๆฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ
สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก
อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแล้วปลาของฉันล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอ๋อจริงด้วยฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอนเขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้
สวัสดีค่ะคุณปูฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน
โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะ พระเจ้าฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยง พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วฉันต้องการวีอาร์หนูของฉันในนั้นด้วยฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหมงั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะเหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ
มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอเธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะไม่เป็นสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดีฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอามีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะมาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆมาคนเดียวก็ได้แถมมาถูกห้องด้วยสุดยอดกินชีสเยอะๆ
ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอหอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย
โอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะเอ้ยโจ๊กเหรอน่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็วนี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เองฉันคิดถึงเธอมากๆเลย
โอ้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อน เธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะเราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะเราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด เออหนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง สามสิบเก้าจุดเก้า แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลยเธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะมีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม
ดอกคาโมไมล์และส่วนผสมลับของครูสองสามหยดยาวิเศษเกือบพร้อมแล้ว
Cool. Hey!
และครูจะวาดมันบนกระดานให้เข้าใจได้ยิ่งขึ้น ได้เวลากินของว่างในตอนที่คนไม่มองฉันรักเยลลี่อืมฉันเห็นอะไรนะ
Okay.
ขอบคุณนะติง ขั้นตอนสุดท้ายพวกเธอจะต้อง
What?
นั่นเสียงอะไรนะสนิเกอร์สมาหาฉัน มันคืออะไร โอ้เราถูกจับได้ ใครอนุญาตให้พวกเธอกินขนมในห้องเรียนเร็วเข้าเอาขนมมาในกล่องนี้เลย ครูจะยึดมันไว้ เร็วเข้าสาวๆโอ้ยก็ได้ค่ะตามที่ครูต้องการ ยินดีต้อนรับสู่วิชาศิลปะ แบบฝึกหัดของพวกเธอคือการวาดกะโหลก นี่เวนสเดย์ดูสิว่าฉันมีอะไร ก็สีแล้วไงไม่ใช่ต่างหาก พระเจ้า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยวันหนึ่งฉันกำลังกินเจลลี่และทำการบ้านไปด้วยกำลังเพลิดเพลินแล้วก็เผลอทำหลอดปนกันและฉันหยิบสีขึ้นมาแทนเจลลี่และบีบเข้าปากเฉยเลยรสชาติมันแย่มากๆฉันบีบเข้าไปแบบเนี้ย และมันทำให้ฉันนึกอะไรออกว่า ฉันสามารถแอบเอาเจลลี่เข้ามาในห้องเรียนได้ จากนั้นฉันเลยบีบเจลลี่เข้าไปในหลอดสีเปล่าๆทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันขนมเข้ามา แทนแทนเธอชอบมันไหมล่ะ เยี่ยมมากเลยอินิดฉันก็มีบางอย่างเหมือนกัน เธอกำลังทำอะไรนะ อย่างที่เธอรู้นะจานสีของฉันมีแต่สีดำเท่านั้นเนื่องจากเป็นสีที่ดีที่สุดในการระบายค้างคาวที่น่ารัก แต่ว่าติงเจ้าตัวแสบทำคุกกี้ของสีสีของฉัน และมันทำให้ฉันนึกอะไรออก ฉันเลยใส่โอริโอแทนสี เป็นของว่างระหว่างคาบเรียน อ๋อเข้าใจแล้วนั่นมันฉลาดมาก เดี๋ยวก่อนครูได้ยินเสียงแจ๊บๆกินขนมอีกแล้วเหรอ ไหนดูสิไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัย แต่แปลกจังเลย มันก็แค่สีค่ะเรากำลังวาดรูป หวังว่าครูจะไม่สังเกตนะ ก็ได้งั้นทำต่อ เฮ้ยเกือบไปแล้ว แล้วคำตอบคืออะไร นี่เวนสเดย์เธอชอบเครื่องคิดเลขของฉันไหม ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ฮ่าลองดูดีสิ ตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะ แต่ว่าเป็นเยลลี่ อืม เยี่ยมมาก เมื่อวานฉันกำลังกินมาร์ชเมลโล่สุดโปรดแล้วก็ทำการบ้านคณิตไปด้วย แต่ว่าฉันทำเครื่องคิดเลขตกโดยไม่ได้ตั้งใจ และปุ่มก็หลุดออกหมดเลย ฉันเสียใจมาก แต่ฉันก็รู้ทันทีว่าจะแทนด้วยอะไรดีฉันเอามาร์ชเมลโล่มาใส่ แต่ยังไม่หมด ฉันใส่สกิทเทิลลงไปด้วย และเยลลี่ มันดูหลากหลายมาก นี่คือเครื่องคิดเลขเจ๋งๆที่ฉันสามารถเข้ามาในห้องเรียนได้ โอ้ฉันหิวจังเลย ยางลบของฉันอยู่ที่ไหน แม่จ๋า ฮ่าเธอเชื่อแล้ว ฉันมีเรื่องราวของตัวเองเหมือนกัน ฉันชอบกินมาร์ชเมลโล่มากๆเฉพาะตอนที่ฉันอ่านไดอารี่ แต่เมื่อวานมีคนทำลายมันด้วยข้อความบอกรักโง่ๆฉันโกรธมากเอาลบมันลบ ข้อความที่น่าอับอายแบบนี้ แต่ก็ลบไม่ได้สักที เพราะว่าฉันหยิบมาร์ชเมลโล่ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หมายความว่าคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นฉันก็เอามาร์ชเมลโล่ขึ้นมาแทนสองสามชิ้นมาแทนยางลบและเข้ามาในห้องเรียน กินให้อร่อยนะ ใครบอกว่ากินให้อร่อยกัน พวกเธอกินขนมอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรช่างเถอะ ตั้งใจดูค้างคาวให้ดีๆนะ พวกเธอต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด เข้าใจแล้วค่ะ นี่อินิดเธอชอบหนังยางมัดผมของฉันไหมมันอร่อยมากเลยนะ เธอคิดว่าไง ฮะเจ๋งจัง ฉันแค่ติดเยลลี่กับรูปค้างคาวด้วยน้ำเชื่อมข้าวโพดแค่นั้นเอง มันง่ายมาก ฉันแค่เอาบางอย่างเข้ามาในห้องเรียนเหมือนกันนะ ฉันคิดว่ามันคือกีตาร์หรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ นี่คือ life hack อันใหม่ของฉัน เก่งมากเลยอินิด ขอบคุณนะ การแอบเอาขนมเข้ามาในวิชาชีวะเป็นเรื่องที่ยากมาก ฉันเลยเติมปากกาด้วยลูกกวาดเล็กๆ ตอนนี้ฉันสามารถสนุกกับมันได้ทุกที่ทุกเวลา โดยครูไม่สังเกตเห็นด้วย มันเจ๋งมาก
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคนถึงเรียกว่าค้างคาวพวกเธอเข้าใจไหมอะไรผู้สาบานได้เลยว่าพวกเธอแอบกินขนมอีกแล้ว ได้เวลาใช้งานแว่นขยายตอนนี้คุณจะเปิดโปงพวกเธอ โต๊ะสมุดปากกาทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม อืมดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิดไปเอง นี่คือโน้ตที่พวกเธอต้องรู้ เอนิดอย่านอนสิตื่น ติงไปปลุกเธอ หยุดนอนได้แล้ว ลองแหย่จมูกดูสิ ลองเลย อะไรกันนะ โอ้ได้เวลาดื่มกาแฟแล้ว ดีนะฉันเอาติดตัวมาด้วยแค่เสียบลงไปแล้วก็ดื่ม อืมสุดยอดโชคดีที่ฉันเกิดไอเดียจริงๆขึ้นมาเมื่อวานนี้ ใส่กาแฟลงไปในแก้วดินสอสี เหลือแค่ต้องพรางตัวด้วยสีเท่านั้น และอย่าลืมหลอดด้วยนะ เป็นไงล่ะเวนส์เดย์ บราโว ส่วนฉันก็มีความลับเล็กๆเหมือนกันนะฉันกำลังดูดหลอดที่ต่อมาจากขวดโค้กข้างล่าง โอ้ว้าวสุดยอดไอเดียเจ๋งมาก ลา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 ทุกอย่างปกติดีไหมดูเหมือนปกติก็ลาลาลา ได้เวลาทำการบ้านวิชาโปรดของฉันแล้วภูมิศาสตร์มาดูกันว่าแผนที่มีอะไรบ้างต้องวัดนิดหน่อยด้วยไม้บรรทัด เพื่อให้การทำการบ้านสนุกยิ่งขึ้นจะกินมันฝรั่งทอดไปด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันสุดยอดมาก เราสามารถเทมันฝรั่งทอดออกและก็แทนที่เข้าไปในนี้ เอาเข้าห้องเรียนได้ยูฮูนี่เวนส์เดย์ดูนี่สิ อะไรนะเสียงกรอบๆหรือไม่มีมาต่อดีกว่า แล้วเธอมีขนมไหม ฉันแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ อย่าเล่นลูกตา เจ๋ง กินมันฝรั่งทอดไหม เสียงดังอะไรกัน
ลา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 ไม่มีอะไรสักหน่อย
นี่คือกฎหลักของเลขาคณิตจำไว้นะ เอนิดอยากเห็นอะไรเจ๋งๆป่ะ
โอ้ว้าวมันคือเยลลี่เหรอ
ใช่เมื่อวานฉันกำลังตกแต่งเคสอันใหม่ และตัดสินใจติดเยลลี่มาด้วย
สุดยอดแล้วเธอชอบรองเท้าสุดแกงของฉันไหมล่ะรองเท้าผ้าใบของฉันทำมาจากลูกกวาด
Nice.
ไม่เลวเลย ขอบคุณนะเวนส์เดย์ อย่างที่เธอรู้ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นสายรุ้งเพราะงั้นฉันเลยรู้ว่าชุดและสายรุ้งต้องเข้ากับรองเท้าใหม่ของฉันแน่นอน เหลือแค่ต้องเอามาติดเท่านั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอน เอาเข้าห้องเรียนได้ด้วย นี่มันสุดยอดไปเลยและสนุกมากด้วย
น่าสงสัย นี่ทำอะไรกันนะ
อ้า
พวกเธอถูกจับได้แล้วใส่กล่องมาให้หมดเลย
โอ้ให้ตายแย่ที่สุด
จะไม่มีขนมในชั้นเรียนอีกต่อไป
อย่างเซ วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนสเดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีข้างในของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนสเดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าวพวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนสเดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติงฉันต้องการความช่วยเหลือแกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียนสองสามเล่ม และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่สิบสามฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่องกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ดูสิ สวัสดีนี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วย น่ารักจังเลย
What?
อะไรกระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่งมาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ติง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติงอย่าแม้แต่จะแตะนะฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะอย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะ ติงฉันขอโทษแต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉันเล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียงแต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้างโอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉันเจ๋งมากมาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติงไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลยดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลยฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็วฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมากสวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกันพวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะเยี่ยมมาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลยพวกเราสวยมาก อีนิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณเดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อีนิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะแอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วยฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคนแม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลยบินไปแล้วแต่ช่างเถอะยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยังแม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วยแซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิมีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนสเดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อินิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย